หมอบ
ใช่โบ้ไหมน่ะ
มันเหมือนแล้ว
โบ้ไม่ชอบนี่นะ ไอ้โบ้มันเคยผ่านการฝึกมา พอเราสั่งปุ๊บมันจะสัญชาตญาณคนผ่านการฝึกเนี่ยมันจะรวดเร็วมึงคอยดูนะ
หมอบ
ลุก โอ้โหโบ้นี่โอ้สุดยอดเลย
อะไรวะตกใจหมดเมื่อกี้
พวกเคยผ่านการฝึกจะแบบนี้แหละครับเหมือนประธานวันแรกที่พ้นโทษออกมานะได้ยินเสียงนกหวีดไม่ได้ตกใจ
ยังยังยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ยังไม่ค่อยชิน
ยังไม่ค่อยชินเพิ่งออกมาได้สี่เดือน
ยังไม่ชิน โบ้นะ
ใช่ยังไม่ค่อยชินครับ
โอ้ ขนาดผมออกมาได้สิบกว่าปียังเปิดไฟนอนอยู่เลย
เปิดไฟเอาปกติอยู่นู่นเขาเปิดไฟนอนเหรอครับ
ครับเขาไม่ได้ปิดไฟนอนนะเขาให้เปิดไฟนอน
เขานอนท่าไหนอยู่นู่นเขานอนท่าไหนอยากเห็น
ถ้าคน
เออ
น้อยก็นอนธรรมดามึงจะให้กูนอนเนี่ย
นอน นอนนอนท่าไหนอ่ะอยากรู้อ่ะอยู่ข้างในเขานอนท่าไหน
ถ้าคนน้อยก็นอนแบบนี้
อ่ะทำไมต้องนอนแบบนี้คนน้อยคนน้อยนอนอย่างนี้ไม่ได้เหรอนอนอย่างนี้
เออไม่ถ้าคนเยอะก็สลับฟันปลาขาอยู่ตรงนี้ โอ้โห
ยังไงวะอยากรู้
เอามาทำอะไรตรงนี้
มานี่ตอนนี้รับงานเสริม
อ้าวทำไมต้องรับงานเสริม
ไม่ค่อยมีทรัพย์เท่าไหร่ตอนเนี้ย
อ๋อถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ได้ตังค์น้อยแล้ว
โอ้ยงานเงินก็ไม่มีพี่ถ่ายคลิปก็ไม่ค่อยมีคนดู
โอ้ยไม่มีคนดูเอาตังค์ไปทำอะไร
มันก็ไม่ได้ตังค์ก็ไม่มีคนดูมันจะไม่ได้ตังค์อะไรล่ะต้องรับงานเสริมรับงานจ็อบไปเฝ้าสวนยางให้เขา
เอาแล้วแล้วรับจ็อบนี่จะเอาเงินไปทำอะไร
ก็ไปหาเก็บตังค์ซื้อบ้านตอนเนี้ย
ซื้อบ้าน
ก็คุณหมออยากได้บ้านก็เก็บตังค์ซื้อบ้าน
ไปเดี๋ยวพาไป
ไปไหน
อยากซื้อบ้านก็ต้องไปดูบ้านการ
ไปดูบ้านอะไรตังค์ยังไม่มีเลย
การซื้อบ้านจะต้องไปดูทำเลไปดูบ้านก่อนค่อยซื้อเออไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าจะไปซื้อเลยต้องไปดูก่อน
ไปดูบ้านก่อนไปดูทำเลก่อน
โบต้องชอบนะ
บูบูจะชอบแล้วตอนเนี้ย
เป็นสีอย่างดีเลยนะ
สีอย่างดีสีอะไรสีอย่างดีเนี่ยสีอะไร
สีอย่างดี จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ครับ ไหน
ที่สำคัญนะโบต้องชอบแน่เลย
เออ ไหน
เพราะมีหญ้าหน้าบ้านให้โบกิน
อ๋อเพราะไม่ได้กินยา
อ๋อ
อันนี้เอาไว้หมอบลุกได้อยู่
นี่ไงป๋าสวัสดีครับป๋าเชิญทางนี้หน่อยครับนี่
ฮะ สวัสดีครับป๋าครับสวัสดีครับ
นี่นี่เชิญทางนี้หน่อยครับป๋า
เชิญครับ
โอ้โห พอดีผมจะพาโบ มาดูบ้านครับป๋า
ใช่ครับ
นี่
ผมพอดีอยากได้บ้านครับเออครับ
เบื้องต้นก็คือทำเลดี
เออ
ครับเงียบ
เงียบมากเลยนะเหมาะกับการถ่ายคอนเทนต์
เออส่วนตัว
ไม่มีเสียงรบกวน
ใช่
แต่ว่าอยากขออนุญาตป๋าเข้าไปดูข้างในได้ไหม
เชิญครับได้ครับ
อ่าจะไปไปชมก่อนครับขออนุญาตชมหน่อย
เชิญครับ
โอ้กี่ห้องนอนดีป๋า
สองห้องนอนครับ
สองห้องนอน
สองห้องนอนสองห้องน้ำ
สองห้องน้ำ
ครับ
ห้องน้ำ
หนึ่งห้องโถงใหญ่
ห้องครัวมีไหมครับ
อ๋อ
หนึ่งห้องครัว
ป๋าสองทุกไปดูเลยนะ
ห้องนอนที่หนึ่งครับ
นอนสี่คนได้เลยป๋า
ห้องนอนที่หนึ่ง
ครับใช่
นอนสี่คนโคตรชอบ
เออก็ทำไมไม่มีกลิ่นสีป๋าใช้สีอะไรเนี่ย
ใช้ ที โอ เอ Super Q ครับ
ที โอ เอ
Super Q
Super Shield
ครับดีที่สุดนะครับดีที่สุด
ดีที่สุดแล้ว
สีสีเนี่ยดีที่สุดแล้วครับ
อันนี้ห้องสอง
ครับห้องสองมีห้องน้ำในตัว
ไม่มีห้องน้ำในตัว
มีมีมีห้องน้ำในตัว
ใช่ครับ ห้อง อืมครับห้องน้ำ
โอ้โห กว้างนะ
ครับครับ
สุดยอดเลยเป็นห้องครัวเลย
มีฟรีฟรีผ้าม่านเหล็กดัดด้วย
ว่า โอ้เด็กดัดผ้าม่านฟรี
เหล็กดัดผ้าม่านฟรีแถมให้ครับ
อื
อ่า
ม
กันแสงยูวี
เวลาผมจะสร้างบ้านหรืออะไรก็ตามนะ ครัวเป็นหลัก
อ่า
ห้องครัวฮะ อันนี้ครัวห้องครัวครับ
โอ้โห
ล้างจาน อุ้ยมีหลังบ้านด้วย
มีหลังบ้านต่อเติมไว้หลังบ้านน้ำแรงมากน้ำแรงมาก
หลังบ้านด้วย น้ำแรง
น้ำแรงมาก
เดี๋ยวได้
ไอ้ประตูเด็กๆนี่มันคุ้นๆไหม
เหมือนกูอยู่ในเรือนจำกูลืมแล้วไอ้โง่
ต่อเติมด้านหลังนะนี่ต่อเติมด้านหลังครับ
กว้างมากเลย
ว่างเลย
ครับ
สองสองหนึ่ง
ด้านหลัง
โอ้โห
ครับ
ประมาณนี้
ครับสามเมตรคูณสิบเมตรนะสามเมตรสิบเมตร
อ๋ออาจจะ เอาเอาโต๊ะอะไรมาวางก็นั่งชิวๆ
โอ้ที่สิบ
โอ้
หลังได้
เมตรเลยสิบเมตร
โหได้สบายใช่ใช่ใช่สิบเมตรกว้างสิบ
ถ้าวันนี้โบ้ยังไม่พร้อม
อ่า
แต่โบ้สามารถเอาเพื่อนมาซื้อนี่ต้องติดต่อช่องทาง
ติดต่อศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
ห้าห้าหกหรือเข้าไปในเพจบ้าน
ห้าห้าหก
ปอรุ่งเรืองทรัพย์แปดแปดแปด
เพจบ้านปอรุ่งเรืองทรัพย์แปดแปดแปด
ใช่ครับใช่ฮะใช่
อ๋อทักข้อความมาหรือจะโทรมาก็ได้
ทักข้อความมาสอบถามก่อนแล้วจะมีแอดมินเข้าไปตอบเนื้อที่หกสิบสองตารางวากว้างสิบเมตรลึกสามสิบเมตร
อ่า โอ้โห
นะครับลึกเกือบสามสิบห้าเมตรนะฮะ
แสดงว่า จอดรถข้างหน้าได้เยอะเลยนะนี่
ครับ ประมาณจอดได้สี่คันนะครับอีกหลังหนึ่งเจ็ดสิบสี่วา ครับเจ็ดสิบสี่วาลึกนี่เกือบเกือบสี่สิบเมตรนะฮะ
ทำเลทองแบบนี้ บ้านน่าอยู่แบบนี้
ครับ
ราคาเท่าไหร่
ราคาอยู่ที่
สองล้าน
สองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทแต่เรามีส่วนลดให้
อ๋อ
สองแสนก็เลยเหลือสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
อ๋อ ลดให้ตั้งสองแสนนะครับ
ครับมีส่วนลดให้สองแสนบาท
เหลือสองล้าน
หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
ใช่ครับใช่
ตรงนี้คือ อะไรนะ
ในเขตในเขตของนิคมพัฒนาซอยเก้า
บอวินบอวินใช่ไหม อ่า
วัดหนองละกำนะวัดอยู่ตรงนี้
วัดหนองระกำ
วัดหนองละกำ
อำเภอ
อำเภอปลวกแดง
ปลวกแดง
ครับผม
ระยอง
ระยองปลวกแดงระยอง
อืมโปรแกรม
พี่น้อง
ใช่ครับ
ระยอง
พี่น้องผมเยอะ เอฟ ซี ผมเยอะ
โอ้ดีครับ
ทำงานไปด้วยบางคนเนี่ยต้องไปเช่าห้องนั่นแหละ
อืม
ใช่
ต้องไปเช่าห้องเดือนสักสี่พันห้าพัน
อันนี้ผ่อนเดือนละประมาณหมื่นต้นๆครับฟรีโอนให้ฟรีโอนกรรมสิทธิ์
หมื่นต้น
ฟรีจดจำนองฟรีประเมินฟรีเหล็กดัดมุ้งลวดฟรีผ้าม่าน ฟรีฟรีเตียงที่นอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะแป้ง
โอ้
ฟรีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ฟรีหมดไม่มีอะไรหิ้วกระเป๋ามาเลยครับ
เขามาอยู่ได้เลย
มาอยู่เลย
โอ้โหแน่นอน คนที่
มีฟรีให้
อืม
มีฟรีให้นี่ต่อเติมหลังคาบ้านฟรีให้
ต่อเติมฟรีให้
ฟรีให้โรงจอดรถปูกระเบื้องรอบบ้านนี่ครับเชิญตรงนี้กระเบื้องรอบบ้านนี่มี
มีให้ อืม
อืม
กระเบื้องนะครับนี่นี่มีกระปูกระเบื้องรอบบ้านให้
เราเบื้องรอบบ้านให้
เดินรอบบ้านได้สบาย
โอ้โห
โอ้โห
น้ำแรง
น้ำ น้ำแรงมากครับน้ำดี
น้ำแรงมากเพื่อนบ้านก็เป็นไงครับเพื่อนบ้านก็ดีนะ
น้ำดีน้ำดีน้ำสะอาดครับ ครับ
เพื่อนบ้านก็น่ารัก
เพื่อนบ้านก็ดีน่ารักฮะ
ครับ เพื่อนบ้านน่ารักมาก
น่ารัก ครับ
นะครับ